สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แนนจะเอาทริค เคล็ดลับเล็กๆมาให้ดูกันนะคะสำหรับใครที่ปลูกขึ้นช่ายหรือว่า celery นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้ก็คือ ต้นกล้าของ celery นะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ หลายคนที่สอบถามแนนมาว่าปลูก แล้วนะคะ อายุหนึ่งเดือนแล้วทำไมยังไม่โตนะคะแนนจะบอกว่าผักกลุ่มนี้เมล็ดเขาเล็กมากนะคะ เมล็ดเล็กมาก ดังนั้น อาหารที่สะสมในเมล็ดมีน้อยนะคะ ดังนั้นต้นกล้าของเขาเวลาที่งอกออกมาแล้วเขาจะไม่ค่อยโตค่ะ ดังนั้นเราต้องรอให้เขามีใบแท้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ของแนนอายุคือเดือนกว่านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผักของเรามีใบแท้แบบนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเขานะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยแล้วก็นำเขาไปปลูกได้ต่อเลยนะคะ เขาก็จะโตไวค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขายังไม่อายุจนถึงเดือนหนึ่งหรือว่ายังไม่มีใบแท้แบบนี้เขาจะไม่โตนะ ดังนั้นใครที่เป็นมือใหม่อย่าตกใจนะคะ น้องเขาจะโตช้าในช่วงเดือนแรกนะคะ แต่เมื่อได้ใบแท้แล้วเดี๋ยวเราไปเติมปุ๋ยแล้วก็ให้แดดของเขานะ เขาก็จะสวยเองนะคะ อันนี้คือต้นกล้าที่พร้อมที่จะลงอ่างแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะแยกน้องไปปลูกแล้วนะคะสำหรับตัวที่เห็นตัวนี้นะคะ เป็นการใช้ตะกร้านะคะ ซึ่งตะกร้าตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ากระมังที่อยู่ด้านล่างนะ แนนใช้เป็นตัวกระมังอนุบาลต้นกล้านะคะ ทำไมต้องทำแบบนี้ เนื่องจากในเห็นไหมคะ ตะกร้าของเราจะมีรูพุนค่ะ แล้วที่สำคัญขนาดของเขาจะใหญ่กว่ากระมัง เวลาที่เราวางไว้บนปากกระมัง เขาจะไม่หล่นลงไปด้านล่าง ทำให้เกิดช่องว่างด้านในนะคะ เมื่อเกิดช่องว่าง รากของเขาก็จะเดินดีค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ รากจะยาวมาก แล้วก็เดินดีด้วย ที่สำคัญเลย เขาจะไม่เกิดภาวะที่ไม่มีอากาศ รากจะไม่เน่า แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลืมหรือว่าน้ำลดลงไปนะคะ กระมังเขาเป็น อ่า มันจะทำให้เกิดความร้อน จะทำให้รากของผักของเราเสียด้วย แต่ถ้าเรายกระดับแบบนี้ อากาศก็สามารถซึมเข้าไปในน้ำได้นะคะ จะทำให้รากของผักของเราเจริญเติบโตดี และมีสีขาวสวย เวลาเราไปปลูกต้นกล้าของเราจะโตไว แล้วก็กอใหญ่นะคะ อันนี้คือลักษณะการอนุบาลต้นกล้านะคะ จะใช้เป็นผักตัวอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสลัด หรือจะเป็นกลุ่มของผักทั่วไปที่เราใช้ปลูกแบบไฮโดรโปนิก รวมถึงการปักชำกิ่งของ ผักสวนครัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่ โหระพา กระเพราหรือว่ากลุ่มของผักแพรวนะคะ ใช้ได้แบบนี้หมดเลยนะคะ แนนแนะนำเลยว่าถ้าใครอยากลองอนุบาลต้นกล้า ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ หาตะแกรงหาตะกร้าที่แมทกันกับกระมังแบบนี้ค่ะ บริเวณที่แนนวางเป็นบริเวณที่อยู่หน้าบ้านนะคะ มีแสงสว่างนะคะ แต่ไม่แดดนะคะ ดังนั้นแสงที่อยู่หน้าบ้านก็คือเพียงพอที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตค่ะ แต่เขาจะไม่มีความร้อน ซึ่งอันนี้เป็นการอนุบาลแบบอ่อนๆนะคะ ไม่ได้อยู่ในโรงเรือนนะคะ ตัวนี้ตั้งไว้หน้าบ้านแบบโปร่งอากาศสบายนะคะ ก็คืออากาศถ่ายเทได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนผักอีกกลุ่มนะคะ ผักอีกกลุ่มที่แนนจะแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะกำลังงอกนะ ตัวนี้แนนเพาะพร้อมกันกับเซเลอรี่นะคะ ที่อยู่ในตะกร้าเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าผักชีฝรั่งนะคะ หรือผักชีใบเลื่อยนะคะ ลักษณะเมล็ดของเขาจะมีลักษณะที่คล้ายกันมากๆนะคะ เมล็ดกลุ่มนี้จะงอกยากมากนะ งอกยากมากกว่ากลุ่มของเซเลอรี่อีกนะคะ ตัวนี้ใช้เวลาเกือบสองสัปดาห์นะคะ บางทีคนที่ปลูกอาจจะถอดใจไปแล้วนะคะ ว่าเขาคงไม่งอกนะคะ สำหรับกลุ่มตัวนี้เราต้องให้น้ำแบบปริ่มนะคะ ก็คือระดับน้ำจะต้องปริ่ม เอ่อ ฟองน้ำนะคะ แล้วก็ให้เวลาเขานะคะ ประมาณเกือบสองสัปดาห์นะคะ สิบกว่าวันนะคะ กว่าเขาจะงอกแล้วแตกออกมาให้เราเห็นนะคะ วิธีการเพาะก็คือใช้เมล็ดของเรานะคะ ใส่ลงไปตรงร่องนะคะ นะคะ เวลาที่เราใส่ลงไปตรงร่อง เขาก็จะขึ้นมาตามแนวนะคะ แต่ถ้าเราใส่ลึกเกินไปเมล็ดก็จะไม่งอกนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการโรยไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ ซึ่งการโรยไว้ด้านบนบางทีเมล็ดเขาฟองน้ำไม่เปียกนะคะ ก็จะทำให้เมล็ดของเราหลุดออกนะคะ แล้วก็ ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ไม่งอกนะคะ ดังนั้นตัวนี้ต้องใจเย็นๆนะสำหรับใครที่จะปลูก ผักชีฝรั่งนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มงอกออกมาให้เราเห็นเองนะคะ แต่ต้องรักษาระดับน้ำในฟองน้ำห้ามแห้งนะคะ ห้ามแห้งแต่ไม่ท่วมนะ ก็คือระดับของน้ำจะต้องปริ่มฟองน้ำแบบนี้นะคะ มีความชื้นอยู่ตลอดแต่คือไม่ท่วมนะคะ แล้วก็ห้ามแห้งเพราะถ้าแห้งเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟองน้ำของเราเคยถูกแช่น้ำไว้แล้ว เขาเกิดการพองตัว แต่ถ้าน้ำลดลงไปจะทำให้เกิด ฟอง อ่า เมล็ดของเราจะแห้งค่ะ ทำให้เกิดอาการฝ่อนะคะ ดังนั้นเราต้องรักษาความชื้นของฟองน้ำไว้ค่ะ นี่คือช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะ ถ้าใครทำได้แบบนี้เขาก็จะงอกออกมาให้เราค่ะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่ง ใจร้อนนะคะ ต้องรอให้เขาแตกใบแท้ออกมานะคะ อีกเดือนหนึ่งนะคะ ดังนั้นใครที่เพาะเมล็ดกลุ่มนี้ต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะคะ สองเดือนกว่าถึงจะมองเห็นต้นที่ชัดเจนนะคะ ก็คือเริ่มมีใบยาวออกมาให้เราเห็น แล้วก็เราจะเริ่ม เมื่องอกแบบนั้นแล้วนะคะ เราจะเริ่มลดระดับน้ำให้เหลือเทออกน้ำเก่าทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ลดเติมน้ำใหม่ค่ะ แต่เติมน้ำแค่ครึ่งฟองน้ำนะคะ ก็คือด้านล่างที่มีรากเขาจะได้น้ำค่ะ ส่วนด้านบนก็จะต้องแห้งนะคะ ไม่งั้นเขาจะเกิดอาการเน่าโคนนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าการปลูกผักไฮโดรโปนิก เดี๋ยวเรารอให้เขามีใบแท้แล้ว เราสามารถเอาไปปลูกในถ้วยปลูกก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโตที่ดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือต้องรอให้เขาเริ่มมีใบแท้นะคะทุกคน เดี๋ยวแนนจะถ่ายอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะ ให้ดูเป็นแนวทางในการปลูกผักนะคะ สำหรับใครนะคะที่ติดตามแนนมาแล้วก็ชอบวิธีการปลูกผักของแนนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนนะคะ ถ้าแนนมีเคล็ดลับดีๆในการปลูกผักเดี๋ยวแนนจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าทำแบบไหนถึงจะได้ผลดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วแชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ